นะครับ โอเค สวัสดีทุกทุกคนทุกท่านด้วยนะ วันนี้เราก็อยู่ อยู่กับผมไฟเช่นเคยนะครับ กับเกม Minecraft ผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นใน อี พี หนึ่งเลยครับ เป็น อี พี แรก พอถึง อี พี สิบ ผมก็จะไปเล่น ไปเล่นอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวผมเข้าเกมมาอ่ะ เข้ามาแล้วนะครับ โอเค พอถึง อี พี สิบ อี พี สิบ ผมก็จะเอาไปตอนจบเลยนะครับ ไม่อยากเล่นอะไรมากนะ เกม Minecraft เป็นมินิเกมไม่ค่อยอยากเล่นหรอกครับ นะ ไม่ค่อยอยากเล่นเลย อืม ไม่ค่อยอยากเล่นเลยนะครับ แต่มันก็สนุกอะ อ่า นะมันก็สนุก ก่อนแรกนี่ต้อง เซตเตียงก่อนเลยนะ เตียงเตียง เตียงก็มีชีวิต ชีวิตก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปเที่ยวไปดูปะการัง เที่ยวทะเลกันไหม ไปเที่ยวไปดูปะการัง ดู ดู แล้วนะ ไม่ใช่ นี่ก็ เออ เอาตัวตกตายซะเหี้ยเหี้ย เหี้ย โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปบุกเลยนะ เอาของแค่ติดเดียวพอนะ แต่ผมจะไม่พูดนะ ในการแข่งเขาบอกว่าห้ามพูดนะครับ ถึงจะมันนะ
ข้าวยัง ไหน
กินไม่หมด
ไข่ดาว
ไม่มีหมูกรอบเลยเอา
ฮะ
ไม่มีไม่มีหมูกรอบเลยหนูเอาหมูสับ
ปลาหมึก
หมูสับ
อ๋อโอ้กินหมดกล่องเลยล่ะ
ยัง
ไปขึ้นไปปิดแอร์ข้างบนแม่หน่อยเด็ก สองห้องเลย เดี๋ยวอากาศว่างไปแขกเขาเปิดแล้วน่ะ
ไม่เอา
ไม่ปิดแม่หน่อย
ก้อยแขกปิดดิ
ฮะ เปิดปิดแล้วก็ลงมาสองห้องเลย
โอ้ย
เร็วเดี๋ยวก็แฟนมาเบลเดี๋ยวโดนว่า
แป๊บนึงกดต่อบล็อกก่อน
ไปขึ้นปิดแม่หน่อยนะเราไฟห้ามย่ำผ้านะ
สองห้องเลยใช่ไหม
เออปิดแอร์ปิดแล้วก็ปิดไว้ที่เดิม
เอ้ย เกือบ เอาไว้พวก เปลี่ยน